สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จะมาสรุปบนล่างครับงวด รัฐบาลไทยเราครับสิบหกตุลาครับ สำหรับเลขบน ผมก็จะ ใช้ สูตรนี้แหละครับ เพราะว่าสูตรนี้มันเข้ามาสามงวดติด เพราะว่าสูตรนี้ ต่อมาจากอีกสูตรหนึ่ง คือสูตรสองตัวบน แต่มันเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้มา เนี่ยครับ ส่วนสองตัวสองตัวบนก็จะมีแบบนี้แหละครับ ถ้ามันมาสองตัวบน งวดที่สี่ เลขก็จะมาประมาณนี้ครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่ง เพราะว่าสูตรนี้ เป็นการหาเลขเด่นเลยครับ เพราะว่าสูตรนี้ ใช้ถึงสี่สูตรครับแล้วหาตัวเลขที่มันชนกัน ก็จะมีตัวเด่น นี่ครับ ถ้าสูตรนี้มันต้องใช้ถึงสี่สูตร ถ้าตัวไหนเด่นเนี่ยมันจะมาครับจะมาข้างบนตลอด ก็หลายงวดแล้วครับ นี่ครับ สี่สูตร แล้วก็จะได้เลขเด่น ถ้าตัวไหนเด่นนะตัวนั้นจะมาเลยครับ นี่ครับจะอยู่ข้างบนตลอด งวดที่แล้วก็ เด่นก็คือเลขหก เพราะสี่สูตร เลขหก ชนกันหลายหลายตัวครับ ก็จะได้ที่หกกับสอง แล้วก็ลองแปด ก็เลขก็เข้าไปที่หกห้า ส่วนงวดนี้ สี่สูตร นี่ครับ สี่สูตรเด่นรวมกันก็เลขสองครับเด่นสุดสองกับศูนย์ เพราะเลขสองจะ สี่สูตรเนี่ยเลขสองตรงกันหลายหลายสูตรอยู่ครับ ก็ฉะนั้นข้างบนครับ มีสองกับศูนย์แน่นอนครับงวดนี้ ถ้าไม่มาคู่กันมันก็จะมาตัวเดียว อย่างงวดที่ผ่านมาก็หกกับสองเด่นหกกับสอง ก็เลขก็เข้าไปที่หกห้า งวดนี้เด่นสองกับศูนย์เพราะว่า สองตรงกันหลายสูตรครับ เพราะว่าเท่าที่ทำมา ถ้าตัวไหนเด่นชนกัน จะมาข้างบนตลอดครับ อันนี้ก็แปดหกเจ็ดก็มาทั้งแปดทั้งหก สองก็มาล่าง อันนี้เด่นหกกับศูนย์ก็ออกไปที่ศูนย์หก ส่วน ที่ออกหกหกสองก็ เด่นสอง สองแปดศูนย์รองหกก็หกก็มาคู่กับสอง งวดนี้เด่น เด่นสองกับศูนย์ครับ ถ้าสองกับศูนย์มา มันก็จะมากับสูตรนี้แหละครับ ชุดสามตัวบนเนี่ยครับ ก็จะได้แปดสอง สองศูนย์นี่แหละครับ หลักร้อยก็จะมีหนึ่งกับสอง ถ้าสามตัวบนก็จะได้แบบนี้ครับ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์สอง สองสองศูนย์ แล้วก็สอง แปดสอง หนึ่งแปดสอง สองแปดศูนย์ แล้วก็หนึ่งแปดศูนย์นี่ครับ ถ้าสามตัวมันจะมา จะมาก็จะมาแบบนี้ครับ ชุดสองตัวก็จะได้ สองศูนย์ ศูนย์สอง แปดสองแล้วก็สองแปดครับ อันนี้คือบน แล้วก็ กันแปดหก หกแปด แล้วก็หกสองครับสำหรับบน อันนี้คือบนครับ ส่วนล่าง ล่างก็จะยึดสูตร ที่ลงไปแล้วครับสำหรับล่าง ก็จะมีแปดสอง เจ็ดสอง แปดเจ็ด สองแปด สำหรับเลขล่าง ห้าสอง แล้วก็สี่สอง นี่ครับ สำหรับชุดสองตัวล่าง นี่ครับเน้น แบบนี้เลยครับ สองเม็ดเดียวครับ ถ้าสองมา เน้นให้สองคู่ครับ แปดสองเจ็ดสองครับ แล้วก็กลับ ตัวกลับตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็เอา รัฐบาลไทยเรามาสรุปให้ทุกๆท่านได้ชมกันครับ ก็ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับวันนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีทุกๆคนครับ ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆคนครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ